ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4you ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.47% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.68% แล้วก็ NASDAQ นะครับปรับตัวปิดลบมากที่สุดเลย 2.05% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 9 แล้วในวันพฤหัสบดีทำสถิติขาขึ้นที่ยาวนานที่สุดในรอบ 6 ปีเลยนะครับหรือว่านับตั้งแต่ปี 2560 อย่างไรก็ดีครับดัชนี S&P 500 และ NASDAQ ก็ปิดในแดนลบนะครับเนื่องจากนักลงทุนผิดหวังผลประกอบการของบริษัท Tesla และก็ Netflix ดัชนีดาวโจนส์นั้นยังคงปิดบวกอย่างต่อเนื่องขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน โดยล่าสุดแล้วบริษัทจอห์นสันและจอห์นสันนะครับเปิดเผยผลกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ 2 ประจำปีนี้อยู่ที่ 2.80 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ 2.62 ดอลลาร์ และรายได้อยู่ที่ 2.553 หมื่นล้านดอลลาร์ สูงกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 2.462 หมื่นล้านดอลลาร์ครับก็เลยส่งผลทำให้ตลาดนะครับเคลื่อนไหวในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับผมปิดบวกไป 28 เซนต์ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เทกซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกในวันพฤหัสบดีโดยได้รับแรงหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่แล้วรวมทั้งรายงานที่ว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนมิถุนายน ตลาดน้ำมันนะครับได้รับปัจจัยหนุนจากรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA ซึ่งระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นลดลง 700,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วและสต็อกน้ำมันเบนซินลดลง 1.1 ล้านบาร์เรลขณะที่สำนักงานศุลกากรจีนรายงานว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบในเดือนมิถุนายนในปริมาณ 12.67 ล้านบาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้น 45.3 จากระดับ 8.72 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จีนใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้นะครับตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐใกล้จะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังสหรัฐเปิดเผยยอดค้าปลีกดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI และตัวเลข PPI ที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ครับเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 25-26 กรกฎาคมนี้ซึ่งจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ตลาดได้คาดหวังกันเอาไว้นะครับสุดท้ายเรามาดูกันที่ราคาทองคำครับคุณผู้ชมปิดลบไป 9.9 เหรียญนะครับเหตุดอลลาร์แข็ง bond yield พุ่งทุบตลาด สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสบดีเนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นปัจจัยฉุดตลาดขณะที่นักลงทุนนั้นก็จับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้า หลักๆแล้วก็เกิดจากตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะครับในคืนที่ผ่านมาที่มีทั้งแดนบวกทั้งผสมนะฮะก็เลยสร้างแรงกดดันให้เกิดการเทขายทำกำไรสำหรับราคาทองคำครับนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเรานะครับสวัสดีครับ